ร้องยังไงร้องยังไง ทำไมไม่เลี้ยวออกล่ะลูกเลี้ยวออกมาถอยถอยถอยน้องพี่พลอยดึงพี่พลอยดึงถอยพี่พลอยดึงถอยออกเออดึงถอยออกมาดึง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 โอเคนั่นแหละเขาเรียกดึงถอย อืม ขึ้นต่อเลยค่ะ ได้ไหมเปิดได้ไหมลูก ไหนยายดูสิโอ้ โอ้มึงดูนะคะแล้วยายทำให้ โอ้ยโอ้มาที่สูงนั่นเยอะ หาได้แม่ยายเหรอลูกสวยยังคะ อืม